มาอัปเดตดวงการเงินครึ่งเดือนหลังกันยายน 2565 กันดีกว่าครับ สำหรับชาวราศีมังกรผมอยากจะบอกว่าเราช่วงนี้เรื่องการเงินรายรับอาจจะเข้ามาได้ไม่ดีนักหรือไม่เข้าเลยเพราะว่ามันเป็นช่วงของการที่จะใช้จ่ายมากกว่ารายรับเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นทางเลยว่าจะเข้ามายังไงแต่รายจ่ายเนี่ยเยอะมากเยอะแบบเขาเรียกว่ามีรายรับ100รายจ่าย10,000อย่างเงี้ยเกิดขึ้นอันนี้คืออยากให้เห็นภาพว่ามันค่อนข้างแตกต่างกันซะเหลือเกินแต่อยากจะบอกว่าต่อให้รายรับครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันไม่เข้าแต่ก็สามารถที่จะมีเงินใช้จ่ายหรือว่าสามารถซื้อความสุขให้ตัวเองได้อาจจะบางคนอาจจะใช้วิธีไปกู้หนี้ยืมสินบางคนอาจจะใช้วิธีไปจำนำจำนองหรือว่า ทำสินเชื่อกับพวกแบงก์เอาอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับเราชาวราศีมังกรก็คืออยากจะบอกว่าช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้งดการขอสินเชื่อหรือการทำสัญญาต่างๆกับพวกเจ้าหนี้หรือว่าธนาคารไว้ก่อนเพราะว่ามันจะเป็นปัญหาที่จะคาราคาซังหรือว่าทำให้เกิดความยุ่งยากลำบากใจในอนาคตขึ้นได้ สำหรับชาวราศีกุมเราเนี่ยมีโอกาสที่จะครึ่งเดือนหลังจะได้เงินได้มาแบบไหนได้มาแบบว่าเหมือนบางคนเคยลงทุนอะไรไว้แล้วมันงอกเงยงอกงามการค้าขายที่เคยซบเซาครึ่งเดือนหลังก็จะดีขึ้นแต่เรื่องรายจ่ายเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นรายจ่ายเพื่อการลงทุนซะเยอะอย่างเช่นบางคนจ่ายไปก่อนเพื่อจะไปเอากำไรตรงนั้นบางคนจ่ายเยอะมากแต่ก็อยากจะบอกไว้ว่ามันจะมีนอกจากรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายที่เพื่อการลงทุนหรือรายจ่ายเพื่อจ่ายไปก่อนเนี่ยมันยังมีในเรื่องของ รายจ่ายไม่คาดฝันเกิดขึ้นด้วยเช่นบางคนอาจจะมีหนี้สินที่แบบค้างเอาไว้ตั้งนานแล้วแล้วมันถึงเราอาจจะลืมไปแล้วแล้วอยู่ดีมันอาจจะมีการเรียกเก็บหรือมีการเรียกทวงในช่วงนี้หรือว่าเกิดอุบัติเหตุแบบปุบปับฉับพลันที่ทำให้เราต้องควักจ่ายแบบทันทีอันนี้ก็อยากให้ตระหนักไว้ด้วยว่ามันจะมี2ปัญหานี้มีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากสำหรับชาวราศีมีนอยากจะบอกว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะหารายได้เสริมหรือ second job จากสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนหรือว่าอาจจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพร้อมหารายได้เสริมจากตรงนั้นไปด้วยเช่นบางคนอาจจะไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เริ่มต้นทำในสิ่งนี้บางคนอาจจะมีการศึกษาคอร์สอะไรบางอย่างอยู่แล้วก็สามารถ นำคอร์สอันนั้นเนี่ย มาผนวกแล้วก็เพิ่มเติมสามารถหารายได้จากตรงนั้นไปในขณะที่ศึกษาอยู่ก็ได้แต่อยากจะบอกว่ามันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนักแต่มันก็สามารถที่จะเป็นรายได้เสริมเป็นค่าขนมหรือว่าค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปจนได้ส่วนเรื่องของรายจ่ายอยากจะบอกว่า มันก็ยังมีรายจ่ายอยู่ค่อนข้างบานเบอะหรือว่าบานตะไทยอยู่คือมันไม่ใช่เป็นรายจ่ายที่แบบเราสามารถ control ได้เป็นรายจ่ายที่ค่อนข้างกว้างแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะจัดประเภทได้คือบางทีมันไม่สมควรเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เหมือนมัดรวมมาทีเดียวเราต้องจ่ายทำให้เราไม่สามารถแยกประเภทได้ว่าจะต้องจ่ายอันไหนก่อนหลังอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็อยากจะบอกว่าเรานะช่วงนี้ถ้ามันมีหนทางไหนเนี่ยที่จะสามารถทำเงินได้สร้างอาชีพได้ สร้างโอกาสได้วิ่งหาเข้าไปเลยครับมันเป็นโอกาสทองของคุณแล้วสำหรับชาวราศีเมษ อยากจะบอกว่าช่วงนี้เรื่องของรายรับเราอาจจะต้องมีการหมุนเงินเกิดขึ้นคือเอาสิ่งของที่เรามีอยู่นั้นไปเข้าโรงรับจำนำหรือว่า ไปเอาเขาเรียกว่าไปเปลี่ยนเป็นเงินก่อนเพื่อมาหาสภาพคล่องให้กับตัวเองแล้วที่ถามว่าทำไมจะต้องหมุนเงินเกิดขึ้นมันเป็นที่มาเพราะว่าช่วงนี้เราน่ะต้องรับบทหัวหน้าครอบครัวหรือว่าต้องจัดการบริหารอะไรข้างหลังค่อนข้างเยอะทำให้เราจะต้องหาเงินมา support ตรงนี้ให้ทันบางคนอาจจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว กระทันหัน บางคนอาจจะต้องมารับผิดชอบชีวิตคนอื่นแบบปุบปับแบบนี้เกิดขึ้นทำให้คุณต้องหาเงินตรงนี้เพื่อมา support อย่างเรื่องของรายจ่ายก็บอกไปแล้วว่าเป็นรายจ่ายเพื่อคนข้างหลังรายจ่ายเพื่อบริวารเพื่อช่วยเหลือหรือ support เขาบางคน พ่อแม่พี่น้องญาติป่วยก็ต้อง ไปจุนเจือตรงนี้ สิ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับเรา ผมขอแนะนำว่าช่วงนี้อยากจะให้ทำตารางรายรับรายจ่ายหรือว่าลองดูซิว่าถ้ารายรับเป็นแบบนี้รายจ่ายเป็นแบบนี้สิ้นเดือนจะเป็นยังไงหรือว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไง ค่อยๆลองมองภาพเราค่อยๆค่อยๆลองจดบนกระดาษค่อยๆลองมองภาพดูแล้วคุณจะเห็นว่าคุณจะต้องในครึ่งเดือนหลังนี้คุณจะต้องวางแผนบริหารจัดการชีวิตคุณยังไงสำหรับชาวราศีพฤษภ เรื่องของรายรับอยากจะบอกว่ามันมีการเสี่ยงเกิดขึ้นเสี่ยงที่จะเขาเรียกว่าเสี่ยงหรือกล้าในเวลาเดียวกันกล้าที่จะลงทุนเพิ่มกล้าที่จะวัดใจเพิ่มเสี่ยงที่จะเสี่ยงโชคหรือว่าเสี่ยงที่จะวัดใจแบบนี้ในเรื่องของการเงินถามว่าผลตอบแทนออกมาดีไหม ไม่อยากใช้คำว่า 100% แต่ใช้คำว่าเกิน 50% ละกันในสิ่งที่เรากำลังจะเสี่ยงแต่สำหรับเรื่องของ รายจ่ายอยากจะบอกว่าเป็นรายจ่ายแบบ บุ่มบ่ามหรือว่าเป็นรายจ่ายแบบกระทันหันเกิดขึ้นคือไม่คิดไม่ฝันว่าจะจ่ายเรื่องนี้แต่กลับมีการจ่ายในสิ่งนี้เกิดขึ้นบางคนถูกจับมัดมือชกไปกลางงานเลี้ยงแล้วต้องสำรองจ่ายตรงนี้ไปก่อนแล้วก็กลับกลายว่า ตัวเองอ่ะต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ทั้งหมดแบบนี้เกิดขึ้น ส่วนเรื่องของสิ่งที่ผมจะแนะนำให้กับพวกเรานั้นผมอยากจะบอกว่าถึงแม้ว่ารายรับมันจะเป็นอย่างที่ผมบอกแล้วก็รายจ่ายเป็นแบบนี้แต่บวกลบคูณหารแล้วผมว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ย เราเนี่ยจะมีความสุขกับครึ่งเดือนหลังมากจะรู้สึกว่า enjoy จะรู้สึกว่าเป็นการให้รางวัลกับชีวิตทำอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนกับสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดตอนนี้มันเป็นช่วงของการเฉลิมฉลองแล้วเป็นช่วงของการที่จะเอ๊ะอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องให้อะไรกับตัวเองสักหน่อยนี่แหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีพฤษภสำหรับชาวราศีมิถุน เรื่องของรายรับ อยากจะบอกว่ามันไม่ได้เป็นไปตามคิดเท่าที่ควรตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่ทางตันเรื่องของรายรับแล้วจะทำยังไงให้มันเพิ่มขึ้นผมอยากจะบอกว่าให้ใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆทำ ลองถอยออกมาจากจุดที่ยืนอยู่คุณจะเห็นว่ารายรับเนี่ยมันจะต้องเดินทางไหน ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่ามืดแปดด้านหรือว่าอยู่ที่ทางตันแล้วค่อยๆคิดค่อยๆทำผมบอกได้เลยว่ามีทางออกให้เรื่องของรายรับแน่นอนแต่เรื่องที่น่าเป็นห่วงเนี่ยก็คือเรื่องของรายจ่ายครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีการมัดมือชกในเรื่องของรายจ่ายเกิดขึ้นเยอะมากเขาเรียกว่าสถานการณ์บีบให้เราต้องจ่ายหรือมีคนผู้คนนี่แหละที่จะบีบให้เราต้องจ่ายนั่นเอง บางคนอาจจะโดนยืมเงินบางคนอาจจะโดนขอขู่ขอเงินเป็นต้นแล้วก็เรื่องที่อยากจะย้ำเลยสำหรับพวกเราก็คือช่วงนี้ไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำจะแพลนเนี่ยมันอาจจะไปไม่ค่อยได้สวยนักหรือว่า มันไปไม่ค่อยได้ดีนะผมอยากจะใช้คำว่าประคับประคองไปก่อนค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆดูแลไปก่อน แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าว่ากันใหม่ครับสำหรับชาวราศีกรกฎเรื่องของรายรับอยากจะบอกว่าไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดเท่าใดนัก ช่วงนี้ลดความคาดหวังของตัวเองลดการคาดหวังจากคนอื่นในเรื่องของรายรับแล้วจะมีความสุขมากขึ้นบางคนอยากจะได้รายรับขนาดนี้จากคนนี้บางคนอาจจะมีอยากจะรู้สึกว่า อยากจะขอขึ้นเงินเดือนกับคนนั้นช่วงเวลานี้แบบนี้เกิดขึ้นใช้คำว่าลดความคาดหวังหน่อยเพราะว่ารายรับช่วงนี้เรื่องของดวงดาวเรื่องของดวงเนี่ยมันไม่ได้เป็นใจกับเราเท่าใดนัก เรื่องของรายรับมันอาจจะน้อยกว่าความเป็นจริงหรือว่าน้อยกว่าที่คิดเอาไว้แต่ก็ยังอยากจะให้ภูมิใจอยู่ว่าอย่างน้อยเราก็ยังดีกว่าราศีอื่นนะส่วนเรื่องของรายจ่ายเนี่ยช่วงนี้มันจะเป็นรายจ่ายเพื่อ ปรับปรุงธุรกิจขยับขยายต่อบางคนอาจจะเป็นเหมือนได้เงินมาแล้วแล้วอยากจะทำสานต่ออะไรบางอย่างอยากจะเหมือนบางคนให้คิดภาพแล้วกันว่าเหมือนบางคนกำลังต่อเลโก้ค้างเอาไว้แล้วอยากจะต่อมันเพิ่มต่อมันเพิ่มนี่คือสิ่งที่ชาวราศีกรกฎอยากจะเอาไปใช้จ่าย ส่วนเรื่องของสิ่งที่จะแนะนำสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ย บอกเลยว่าจะต้องเป็นในเรื่องของการไปไหว้พระ ประจำวันเกิดก็ดีไปที่วัดไปทำบุญสังฆทานนี่ก็จะยิ่งดี อันนี้คือสิ่งที่จะสามารถเสริมให้กับพวกเราได้ลองไปทำกันดูนะครับ สำหรับชาวราศีสิงห์เรื่องของเงินครึ่งเดือนหลังเนี่ยอยากจะบอกว่ารายรับเนี่ยอาจจะมีการเอาของรักของหวงไปเปลี่ยนเป็นเงินเกิดขึ้นเรียกว่าหมุนเงินนั่นเองเพื่ออาจจะหาสภาพคล่องให้กับตัวเองอันนี้เป็นเรื่องของรายรับส่วนเรื่องของรายจ่ายชาวราศีสิงห์อยากจะบอกว่าช่วงนี้เหมือนอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้มีการหมุนเงินหรือว่าเอาของรักของหวงไปจำนำจำนองเพื่อรู้สึกว่าจะมีการซื้อของชิ้นใหญ่ให้กับตัวเองเป็นการให้รางวัลก็ดีเป็นการ เลี้ยงดูคนอื่นก็ดีเหมือนตัดใจเขาเรียกว่าตัดใจเอาของชิ้นนี้ไปปล่อยกับร้านแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาเพื่อดูแลคนพวกนี้หรือเปล่าอันนี้ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์นะแต่ว่าอยากจะบอกว่า ไม่ต้องปล่อยทีเดียวทั้งหมดนะไอสิ่งที่จะเอาไปจำนำเนี่ยค่อยๆปล่อยอย่างเช่นเราอาจจะมีทรัพย์สินอยู่สัก3ชิ้น ค่อยๆปล่อยทีละชิ้นอีก2ชิ้นเนี่ยทำเป็นว่าไม่มีไปก่อนคือค่อยๆปล่อยค่อยๆแบบถึงนาทีถึงเขาเรียกว่าถึงนาทีสุดท้ายแล้วเส้นยาแดงผ่าแปดแล้วค่อยปล่อยทีละชิ้นทีละชิ้นจะดีกว่าอย่าเอาไปทีสมมุติว่าเรามี3ชิ้นแล้วอยากจะปล่อยทีทั้งหมดอันเนี้ยไม่ควรสำหรับชาวราศีกันเรื่องของรายรับยังจะบอกว่ามันไม่ได้เพิ่มขึ้นไปมากกว่าเดิมนะแล้วมันก็แต่มันก็ไม่ได้น้อยไปกว่าเดิมเขาเรียกว่ามาแบบไหนก็ไปแบบนั้นมันจะทรงๆแบบนี้ไม่ได้เพิ่มขึ้นไม่ได้ลดลงเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้มันเพิ่มขึ้นผมใช้คำว่าใจเย็นๆกับสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยไปก่อนส่วนเรื่องของรายรับอันเนี้ยน่าเป็นห่วงมากกว่าเพราะว่ามีการใช้จ่ายเงินเกินตัวใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นบางคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะ อันเนี้ยไม่เคยใช้มาก่อนไม่เคยซื้อมาก่อนแต่อยากจะซื้อแบบดีที่สุดใช้ไปก่อนแบบนี้เกิดขึ้นในเรื่องของรายจ่ายตรงจุดนี้ต้องให้ระวังอยากจะให้ชาวราศีกันเนี่ยคิดถึงโปรเจกต์ที่อยากจะทำบางคนอยากจะซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้ออะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันหรือทำธุรกิจอยากจะให้เอาเงินเนี่ยเขาเรียกว่าอย่างน้อยเก็บหอมรอมริบหรือวาดฝันเอาไว้ว่าจุดนี้เราอยากจะทำให้สำเร็จภายในเร็ววันหรือภายในปีนี้เอาตรงจุดนี้เป็นแรงใจในการขับเคลื่อนชีวิตต่อไปนะครับสำหรับชาวราศีตุลเรื่องของรายรับครึ่งเดือนหลังเนี้ยผมใช้คำว่าเหมือนมีก๊อก2อยู่เหมือนเรามี first job เขาเรียกว่าอาชีพหลักอยู่แล้วแล้วมันจะมี second job มีอาชีพที่2เนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเราสามารถทำอาชีพที่2ได้เราสามารถหาเงินจากแหล่งอื่นได้หรือในขณะเดียวกันคุณก็สามารถที่จะหา partner แล้วก็สามารถลงทุนหารายได้เสริมได้ผมใช้คำว่าลองไปคิดดูเพราะเดือนนี้มันจะมีโชคที่มาจาก second job ด้วยหรือโชคที่มาจาก partner ด้วยแล้วก็มันจะมีเรื่องของธุรกิจใหม่ๆการค้าแบบใหม่ๆหรือว่าการตลาดแบบใหม่ๆ เนี่ยเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลส่วนเรื่องของรายจ่ายผมใช้คำว่าเป็นรายจ่ายแบบในครอบครัวในครัวเรือนซะมากกว่าคือเป็นรายจ่ายเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงคนข้างหลังเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่แบบนี้เกิดขึ้นเป็นรายจ่ายเพื่อสร้างเขาเรียกว่าสร้างความสามัคคีสร้างความสมานฉันท์ และก็ความสุขในครอบครัว ส่วนเรื่องของสิ่งที่อยากจะเตือนผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่เรากำลังจะลงทุนเนี่ยผมใช้คำว่าตอนนี้ถ้ามีโปรเจกต์อยู่แล้วการลงทุนเนี่ยคิดย้ำคิดให้แน่ใจย้ำให้รอบคอบว่าสิ่งที่ลงทุนไปเนี่ยเราจะสามารถทำเป็น step ได้ไหมคือบางคนอาจจะเททีเดียวหมดหน้าตักอันนี้ผมไม่แนะนำแต่ถ้าบางคนค่อยๆทำค่อยๆค่อยๆทยอยปล่อยอันนี้ผมคิดว่าอันนี้ดีกว่าแล้วก็สามารถที่จะ วางแผนการเงินได้เป็นระบบมากกว่า สำหรับชาวราศีพิจิกเดือนนี้จะมีโชคดีที่จะได้เงินจากแฟนหรือคนในครอบครัวจะเป็นโชคในเรื่องของการได้รับความห่วงใยจากคนในครอบครัวบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้เราเงียบๆไปทักมาอาจจะทักมาพร้อมโอนเงินมาให้อะไรแบบนี้เกิดขึ้นเขาเรียกว่าเรื่องรายได้เนี่ยมาจากคนในครอบครัวเป็นหลักส่วนเรื่องของรายจ่ายอันนี้ต้องเน้นย้ำเดือนนี้จะมีการจ่ายแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นสมมุติว่าตั้งเป้าไว้ว่าจะจ่ายแค่ 5,000 ไปไปมาๆกลายเป็น 8,000 แบบนี้เกิดขึ้นอยากจะให้ระวังตรงนี้ไว้นิดนึงว่าถ้าสามารถ control รายจ่ายได้ว่าที่มันจะต้องจ่ายเกินตัวหรือจ่ายเกินการไปเนี่ยเราจะทำยังไงแล้วก็ช่วงนี้ นะครับช่วงนี้นะเป็นไปได้นะเมื่อกี้บอกจะได้เงินจากคนในครอบครัวใช่ไหมแล้วในขณะเดียวกันลดการสังสรรค์ลดการพบปะกับเพื่อนฝูงลงนิดนึงเพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะใจอ่อน เราก็ให้เงินเขายืมหรือเขาเรียกว่าพาเขาไปเลี้ยงข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าใช้จ่ายให้กับคนอื่นเนี่ยได้ง่ายช่วงนี้จะรู้สึกว่าเซนซิทีฟมากใจอ่อนมากกับคนข้างนอกให้ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีธนูเรื่องของรายรับมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกเอกสารสัญญาราชการหรือว่าธนาคารเพื่อเอาเงินกู้ตรงนี้หรือสินเชื่อเข้ามาประทังจุนเจือชีวิต สูงมากบางคนอาจจะมีการเขาเรียกว่าไปกู้หนี้นอกระบบก็ได้อันนี้คือจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรส่วนเรื่องของรายจ่ายเนี่ยอยากจะบอกว่าให้ระวังเรื่องหนี้สินที่เป็นมาอยู่แล้วมันจะกลับมาพัวพันบางคนหนี้ทบต้นทบดอกบางคนหนี้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นอาจจะลืมไปแล้วในอดีตว่าเคยมีหนี้อยู่ดีกลับมาเรียกเก็บตอนนี้ก็เป็นไปได้นี่คือสิ่งที่อยากจะให้ระวังด้วยส่วนสุดท้ายเนี่ยจะบอกว่าเราเนี่ยถึงแม้ว่าในตรงนี้มันจะดูเหมือนเป็นเรื่องของการโชคร้ายหรือว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีแต่จะอยากจะบอกว่า ไอ้โชคร้ายหรือโชคที่ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นบางคนอาจที่บอกว่าเมื่อกี้จะไปขอกู้เงินกับธนาคารอาจจะผ่านได้อย่างประหลาดใจ บางคนที่เหมือนว่ามีการแบบเขาเรียกว่าในช่วงวิกฤตก็อาจจะถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่ หรือช่วงนี้ทำอะไรก็จะทำมาค้าขึ้นหรือมือขึ้นนั่นเองเขาเรียกว่าในดีมีเสียในเสียมีดี อยากฝากตรงนี้ไว้ให้คิดกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม คิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา หรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชม ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ